ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานข้อแกวันพุธที่ห้ามิถุนายนนะครับพบคู่เอกคู่แรกนะครับโคนินงามเป็ดปูผ้ายอดมงคลชัยหรือว่าไอราหูน้อยนะครับ ตัวนี้ชนะมาแล้วหนึ่งไฟชนกบเครื่องชนเป็นตุกตาชนขึ้นบนนะครับพบกับโคแดงกาวราชสีหรือว่าไอราชสีนะครับ ตัวนี้อายุห้าปีทายาทกาวเจ้านะครับ ตัวนี้เป็นหัวไม่วางหยิบห้าสามทิปนะครับชนทางข้างนี้ต่อข้างนักขาตัวแพงนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางราชสีนะครับกาวราชสีส่วนคู่เอกคู่ตีสองนะครับโคลูกดังกุมารดอยหรือว่าไอเสื้อดำนะครับ ตัวนี้อายุแปดปีชนะมาสองไฟลาสุดชนะมาจากจุฬาภรณ์ตุงโพนะครับชนเดินหน้าค่าลูกเดียวแทงตัวใหญ่ถึงใหญ่นะครับ ตัวนี้โท ทอติดขิดตังนะครับ โพโคโนด เป็ดศิลาชัยหรือว่าไอเคลื่อนนะครับ ตัวนี้อายุสิบปีทายาทนาพักเล็ก ล่าสุดชนะเข้าแก้วห้านาทีนะครับ ว่างหยิบแปดชนเรื่อยๆชนคลาสสิกนะครับ ตัวเล็กว่าใดๆเขานะครับ ตัวนี้ชนเลียงบัดควัดโทครับคอโตข้างเช่นกันนะครับจนกบเกลือนทิมหน้าแฉปลายยอดดีนะครับคู่นี้เซียนพวกให้ไปทางไอเสื้อดำนะครับ เสื้อดำตัวใหญ่ถอนับถอนกได้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นนั้นนะครับ